ว้าว หัวเอเลี่ยนสุดเท่มาแล้วจ้า ห้ามพลาดเลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรี บอกเลยว่าชิ้นนี้ทำง่ายมากๆ ไม่ถึง ห้า นาทีก็ทำได้แล้ว ขอแค่น้องๆนะคะดูคลิปพี่แป้งจนจบคลิปก็ได้ของแน่นอนค่ะ ก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด subscribe พี่แป้งด้วยนะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยล่ะ เราไปดูวิธีการรับของชิ้นนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ เราไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ
Okay.
และแบบนี้นะคะพี่แป้งเคยสอนน้องๆรับของฟรีไปตั้งหลายชิ้นแล้วนะคะ หวังว่าจะจำได้เด้อ ใครที่ยังไม่เคยดูก็ย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะ วิ่งตามมาแบบพี่แป้งเลยนะ แล้วก็โดดดึงขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะน้องๆวิ่งตามมาแล้วก็เข้ามาในตรงนี้นะคะ จากนั้นน้องๆจะเห็นหน้ากากเอเลี่ยนแบบนี้ให้น้องๆกด E นะคะ เพื่อทำการรับ quest นั่นเอง กดไปเลยจ้า นี่นะคะ เราต้องหาของ ห้า ชิ้นนะคะ เพื่อจะปลด quest ตรงนี้นะ โอเคน้องๆตามพี่แป้งมาเลยนะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาน้องๆไปเอานะคะว่าของมันอยู่ตรงไหนบ้างอ้าววิ่งมาตรงนี้นะคะ นี่เรามองไปนะคะน้องๆก็จะเห็นเหลี่ยมนะคะ กระโดดตามพี่แป้งมาได้เลยฮึบจากนั้นนะคะให้น้องๆวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วก็เลี้ยวขวาได้เลยค่ะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปฮึบจากนั้นนะของมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ มาตรงนี้ก่อนไม่ต้องกระโดดนะ ของนะคะมันจะอยู่ตรงนี้นะน้องๆมองเห็นใช่ไหมคะที่เป็นป้ายตรงนี้นะคะ จะมีดอกไม้น้องๆเก็บนั่นเองก็เก็บดอกไม้นะคะเหลืออีกสี่อันเท่านั้นเดี๋ยววิ่งตามมาเลยพอน้องๆนะคะกระโดดลงมานะคะ ถึงชั้นล่างสุดนะคะน้องๆก็จะเห็นนะคะ ตรงซอกตรงนี้นะ นี่พี่แป้งจะหมุนให้ดูนะคะ ตรงซอกตรงนี้นะคะ มันจะมีของอยู่ ให้น้องๆนะคะ วิ่งเข้ามาข้างในสุดก็จะเจอดอกไม้นะคะ อันที่สองนั่นเองเหลืออีกสามอัน ให้น้องๆนะคะ กระโดดขึ้นมาตรงนี้นะ กระโดดขึ้นมาตรงนี้เลยไอ้สีฟ้าๆตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะมันจะอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง คือชิ้นที่สามนะคะน้องๆ ถ้าทำตามพี่แป้งรับรองว่าง่ายแน่นอนไม่เดินไกลนะเหลือเพียงสองชิ้นเท่านั้นเราไปหากันเลยจ้า ให้น้องๆนะคะ วิ่งมาตรงแรกนะคะน้องๆเราจะเจอสไลเดอร์สีฟ้าๆตรงนี้น้องๆเลี้ยวขึ้นมานะ ตรงกลางตรงแรกนะคะ จากนั้นก็เดินมาเรื่อยๆนะ แล้วให้น้องๆเลี้ยวขวามาค่ะ จากนั้นเราก็จะเดินขึ้นด้านบนนะคะน้องๆ ให้น้องๆนะคะเลี้ยวขวานะคะ ที่เราเคยมาตอนแรกเมื่อกี้นะ น้องๆก็จะเจอนี่เลยกับดอกไม้นะคะ อันที่สี่นั่นเองค่ะเดี๋ยวพี่แป้งหมุนให้ดูนะคะน้องๆจะได้เห็นว่าเราอยู่ตรงไหนกันนะ แป้งเราไปหาอันสุดท้ายกันเลยจ้า ให้น้องๆนะคะจำอันแรกได้ไหมที่พี่แป้งพาน้องๆขึ้นมาตรงนี้นะคะ นี่ตรงอันแรกนะคะ อันแรกเลยที่เป็นป้ายใหญ่ๆสองอันตรงนี้นะคะ ให้น้องๆขึ้นมาตรงนี้ก่อนจากนั้นนะให้น้องๆทำตามพี่แป้งนะคะ อันสุดท้ายมันอยู่ใกล้ๆนี่เองกระโดดลงมาตรงช่องตรงกลางแล้วลงมาข้างล่างสุดนะ แล้วน้องก็เจอต้นไม้นะที่เป็นเหมือนเห็ดปะสีแดงๆนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ เราก็วิ่งมาเอาอันสุดท้ายกันเลย มันก็จะขึ้นนะคะน้องๆว่าน้องๆได้ความ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ด้านล่างขวามือน้องๆก็ใส่ก็ได้นะคะ หรือจะเก็บไปไว้ในคลังก็ได้นะ พี่แป้งก็กดใส่ให้ดูเลยละกัน โอ้โหมันเริ่มเลย เราไปดูกันเลยดีกว่ามันได้ของเข้าไปในคางตัวเราจริงๆไหมไปดูกันเลยค่ะ ว้าวพี่แป้งก็ได้หน้ากากหัวเอเลี่ยนมาแล้วบอกเลยว่าของมันต้องมีเท่มากๆเดี๋ยวจะมาสอนแต่งตัวฟรีสู่ Robux แบบเอเลี่ยนเด้อว้าวเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยบอกแล้วว่าทำง่ายมากๆเลยเล่เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย